พบกันเช่นเคยค่ะ วันนี้เมนูที่แม่อ้อยจะจัดไปทำบุญนะคะ ก็คือเค้กกล้วยหอมนะคะ วันนี้แม่อ้อยใช้แป้งเค้กนะคะ ทุกทีแม่อ้อยจะใช้แป้งสาลีค่ะ เรามาดูแป้งเค้กกันนะคะ ว่าจะนุ่มฟูแค่ไหนนะคะ วันนี้ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นกล้วยหอมค่ะ ใช้ แปดร้อย กรัมค่ะ ตัวนี้จะเป็นแป้งเค้กนะคะ แล้วก็ผงฟูแม่อ้อยนำไปร่อนเรียบร้อยค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำมันนะคะ แม่อ้อยใช้น้ำมันรำข้าวค่ะ สี่ร้อย กรัมนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นไข่ไก่เบอร์สองค่ะ สี่ฟอง ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ ต้องเราต้องใช้น้ำตาลทรายแดงเท่านั้นนะคะ สีเขาถึงจะออกมาสวยนะคะ สี่ร้อย กรัมค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นนมผงนะคะ ห้าสิบ กรัม ตัวนี้จะเป็นกลิ่นวานิลาค่ะ ใช้ สองช้อนชานะคะ ตัวนี้จะเป็นเกลือค่ะ สองช้อนชา น้ำมะนาว สองช้อนโต๊ะ ส่วนสองตัวนี้จะเป็นอัลมอนด์แท่งนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นงาขาวค่ะ สำหรับเอาไว้โรยหน้านะคะ ทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่มะนาวลงไปเลยนะคะ ใช้วิธีบดๆแบบนี้นะคะ ถ้าเรามานำไปปั่นเนี่ย มันก็จะเละไปค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะนำไปแช่เย็นไว้นะคะ แม่อ้อยลืมส่วนผสมหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือนมสดนะคะ ใช้ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ สูตรเดี๋ยวแม่อ้อยจะลงไว้ท้ายคลิปนะคะ ตรงมุมสามเหลี่ยมนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มปั่นส่วนผสมกันเลยนะคะ แม่อ้อยจะนำไข่ลงไปก่อนค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ เกลือนะคะ นมค่ะ เรามาเริ่มตีกันเลยค่ะ แม่อ้อยใช้สปีดแรงสุดนะคะ แม่อ้อยใช้เวลาปั่นประมาณ ห้า นาทีนะคะ เสร็จนะคะ เรานำส่วนผสมตัวนี้ลงไปค่ะ นมผงตามด้วยแป้งนะคะ ใช้พายคนนิดนึงนะคะ ไม่งั้นแป้งเขาจะกระจาย ปั่นต่อนะคะ อันนี้เราจะไม่ปั่นนานนะคะ ปั่นเอาแค่แป้งเข้ากันดีนะคะ เสร็จนะคะ นำตัวน้ำมันลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเทให้เป็นสายนะคะ ขนมเราจะได้นุ่มฟู ทีนี้เรามาเติมกลิ่นวานิลาลงไปนะคะ สองช้อนชานะคะ ทีนี้เราจะใช้ speed ต่ำสุดเลยนะคะ หลังจากที่เราใส่น้ำมันลงไปนะคะ ที่ใช้ speed ต่ำสุดค่ะ ทีนี้เรามาใส่ตัวนี้ลงไปเลยค่ะ ตัวกล้วยหอมที่เราแช่เย็นไว้นะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ที่ทำให้ขนมเราฟูดีนะคะ โอเค เข้ากันดีแล้วนะคะ สูตรนี้แม่อ้อยจะไม่พักแป้งนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราเตรียมภาชนะเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราจะ มานำขนมหยอดใส่ถ้วยเลยค่ะแม่อ้อยก็วอร์มเตาไว้แล้วนะคะแม่อ้อยใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ นะคะ แม่อ้อยจะใช้เวลาอบประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่แม่อ้อยหยอดขนมเสร็จนะคะ เราก็จะมาโรยด้วยตัวนี้เลยค่ะ งานะคะ มากน้อยตามชอบเลยนะคะ เราจะไม่ใส่ให้มันเต็มถ้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เสร็จตามด้วยอัลมอนด์ หน้านี้แล้วแต่ชอบเลยนะคะ เป็นเมนูทำบุญค่ะ แล้วก็ ให้คุณตากินด้วยค่ะ โอเค แม่อ้อยใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ นะคะ ใช้ไฟบนล่างนะคะ เรียบร้อยนะคะ สำหรับเค้กกล้วยหอมของเรานะคะ อันนี้จะเป็นหน้างานนะคะ หอมมากเลยค่ะ ดูความนุ่มนะคะ ดูความนุ่มของแป้งนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เนี่ย โอ้ยยิ่งกินกินร้อนๆนะคะ ยิ่งอร่อยนะคะเนี่ย อืม เนื้อนุ่มมากเลยนะคะเนี่ย เช่นเคยนะคะ ทำกันไม่ยากนะคะ เดี๋ยวสูตรเดี๋ยวแม่อ้อยจะลงไว้ท้ายคลิปนะคะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ